สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ร้านปอเจริญพันธุ์นะคะ ที่ อำเภอเต่างอยนะคะ แล้วก็มีเมนูอาหารนะคะ ที่มาทำอยู่บ้านนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ คุณครูเล็กนั่นเองนะคะ สอนอยู่เรียนวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มากิน ของแสบของนัว ของที่แบบว่ากินแล้วลืมโลก นะคะ นี่ก็คือ เห็นไหมคะ เน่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  หมากกระทกรกนั่นเอง แล้วก็แกะ ปาดหน่วยมันออก แล้วก็คุยกลวนกลวนกลวนเอาในมันออกมา เอานวลข้างในมันออกมา แล้วก็มา ปรุงรสด้วย น้ำปลา นะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็พริกป่น น้ำตาล สด แซ่บ แซ่บหลายแซ่บแห้ง สุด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  แซ่บ อร่อยนะคะ อร่อย ปลากระทกโลกนะคะ ซื้อมาจากตลาด ได้หลายอยู่เด้ ตลาดเตางอยเด้อค่ะ ปาดอยู่ 4-5 หน่วย ได้หลาย กินคนเดียว เล็กๆพอ กินคนเดียว ของน้ำคนเดียวค่ะ อร่อยมาก อร่อยที่สุด นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง รองตุ๊กกะครูอ๋อยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ส่ำนี้ล่ะ มากินอ่างกันซื่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ